มีใครที่มาชอบน้องพอใจแล้วดูรวยๆบ้างไหมนี่รู้ป่ะเงินล้าน2 ล้านนี่สำหรับคนรวยนี่มันเหมือนเงิน100 200ของเขาเลยนะ
งั้น น้องพอใจลองคิดดูดีๆดีกว่าไหมคะว่ามันมีใครที่น่าจะพอเป็นไปได้บ้างไหม
ไม่ต้องมาทำเป็นหน้างงเป็นแลกงอหายเลยนี่ยอมรับมาซะดีๆว่าแกสั่งให้พี่โยมมาตัดกระดาษเอายัดไส้และเอาเงินจริงแปะหน้าไว้
จะบ้าเหรอฉันจะทำเพื่อ
ก็เพื่อให้พี่แปะนำโชคพี่แปะโชคลาภของแกเนี่ยดูขลังขึ้นมาจริงๆไง
ดูนะ อ่ะ นี่มันเงินจริงเห็นไหมเนี่ย
เจ๊สวยแล้ว
สวยแหละ
ก็ถ้ามันเป็นเงินผิดกฎหมายก็จะมีลายนิ้วมือของเจ๊ไปติดอยู่ที่แบงก์ไง
จริงด้วยเดี๋ยว แป๊บนึงนะ
เจ๊ฉันว่าเช็ดยังไงมันก็เช็ดไม่ออกหรอก
เจ๊มิ้น เอางี้เดี๋ยวพอใจกับพี่ทิพย์จะไปยืนยันกับตำรวจเป็นพยานให้ว่าเจ๊มิ้นเนี่ยแค่หยิบเงินขึ้นมาดูเฉยๆ
ได้งั้นตามนั้นนะงั้นขอวางก่อนดีกว่า อุ้ย นี่ ว่าแต่ เงินมาได้ไงอ่ะมันมาวางไว้ที่หน้าร้านน้องพอใจเหรอ
ไม่ใช่มีคนเดินเอาเข้ามาให้พอใจในร้านเลย
เฮ้ยแล้วถามเขาป่ะว่าใครเป็นคนให้
ไม่ได้ถามมาดี
โอ๊ยเจริญอ่ะไม่ได้ถามด้วยว่าใครเป็นคนเอามาให้น้องพอใจท่านนี้เป็นระเบิดระเบิดตายกันทั้งคอนโดเลยนะ
ก็ตอนแรกพอใจคิดว่าหมอกล้องฝากมาให้พอใจอ่ะ ทำไงดีอะพี่ทิพย์
พี่ว่าโทรแจ้งตำรวจดีกว่านะคะ
เท่าไหร่เท่าไหร่
เดี๋ยว ถ้าเกิดว่าเงินก้อนนี้สมมุตินะว่าไม่ใช่เงินผิดกฎหมายแต่มีคนตั้งใจเอามาให้น้องพอใจขึ้นมาจริงๆนี่ถือว่าเรายกให้ตำรวจฟรีๆเลยนะ
อุ้ย
จะฟรีได้ยังไงล่ะเจ๊มินถ้าเจ้าของเงินเขามายืนยันว่าอ๋อเขาตั้งใจให้พอใจจริงๆตำรวจก็ต้องคืน
ก็รู้แต่มันยุ่งยากไงเราลองมาช่วยกันคิดดีๆก่อนดีกว่าว่าน่าจะเป็นใครที่เอามาให้น้องพอใจดีไหม
มันจะมีใครเอาเงินมาให้พอใจเยอะขนาดนี้อะเจ๊
น้องพอใจไหม ในเฟซน่ะ มีใครที่มาชอบน้องพอใจแล้วดูรวยๆบ้างไหมนี่รู้ป่ะเงินล้าน2 ล้านนี่สำหรับคนรวยนี่มันเหมือนเงิน100 200ของเขาเลยนะ
งั้น น้องพอใจลองคิดดูดีๆดีกว่าไหมคะว่ามันมีใครที่น่าจะพอเป็นไปได้บ้างไหม
เพื่อนในเฟซเหรอ
ที่ดูแบบรวยๆหน่อยอะป๋า มีไหม
ไม่ค่อยมีเลยเจ๊เอาจริงๆไม่มี
อยู่คนเดียว ก็คุ้นเคย อยู่สบายจนเคยเลยไม่คิดมีใครเจอบางคน น่าสนใจ ก็แค่พอพึงใจไม่ได้คิด